มากๆนะคะ ขอบคุณ 9 ล้านดวงใจ Thank you so much ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ก็น่าจะแดดดีทั้งวันอีกเหมือนเดิมนะคะเนี่ย เช้ามาเริ่มแดดแต่เช้าเลยเนี่ย แดดแจ้เลย ตอนนี้ประนอมอยู่ใต้ร่ม <laughs> ร่มต้นขนุนค่ะ ทำไมพี่เติมขาเลาะให้ เพราะว่าเลาะแต่เช้า <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณสุภลักษณ์ค่ะ ขอบคุณสติกเกอร์หัวใจกอดๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฝนตกมานี่ข้าวโพดเราก็แลสดชื่นขึ้น แต่หญ้าก็สดชื่นตามเหมือนกันค่ะ หญ้าเต็มเลย ช่วงท้ายๆตรงนู้นนะคะ หญ้าเขียวๆกำลังเขียวเลยหญ้า แล้วพอไม่มีฝนแล้วทีนี้ก็แดดจัดแล้วเนี่ย เช้าๆก็อยู่ได้ไม่นาน <laughs> ก็จะร้อนละ <laughs> ก็ไม่รู้เช้านี้จะทำได้นานสักเท่าไหร่นะ ช่วยต้นข้าวโพดเนี่ย ข้าวโพดหวาน ข้าวโพดที่เราต้มกินนะคะ จะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียว พันธุ์มีสีขาว เม็ดขาวปนดำนะคะ เม็ดขาวดำ ข้าวโพดข้าวเหนียว เม็ดขาวดำ ค่ะ เลาะก็หัวเราะมา บอกว่าเลาะแต่เช้าทุกวันค่ะ <laughs> คุณสุภลักษณ์ก็อค่ะ จ้าขาเลาะเลาะแต่เช้าทุกวันเลย เราก็ไปเลาะก็ขาเลาะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้แต่เช้าทุกวันเหมือนกันแหละขาเลาะเนี่ย ก็จะได้ไปเที่ยวบ้านแต่เช้าทุกวัน อยากกินอร่อยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่พัช พี่พัชรพันธ์ วายวาย สไตล์บ้านบ้าน ขอบคุณมากๆนะคะพี่พัช ขอบคุณมากค่ะ บ่าวเชษฐ์ กินเที่ยวตลอนทัวร์ แวะมาทักทายดูข้าวโพดเขียวๆ มาให้กำลังใจกันด้วยครับ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณบ่าวเชษฐ์ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่พัดก็น้อง PN สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พัดขอบคุณมากๆนะคะ คุณสุภลักษณ์ก็บอกว่า คุณเลาะแต่ตีสี่ยังไม่ครบเลย <laughs> สุอ๋อสุเลาะแต่ตีสี่ยังไม่ครบเลย โอ้โหเลาะเช้ากับประนอมอีกประนอมเขาตีห้า <laughs> คุณสุภลักษณ์ก็พี่พัดจ้า พี่พัดก็ทักทายน้องครีมมี่ให้ love love มา คุณป้าจุ๊บสวัสดีค่ะ คุณป้าจุ๊บขอบคุณมากๆนะคะ คุณป้าจุ๊บ คุณสุภลักษณ์ก็ทักทาย คุณบ่าวเพชร คุณบ่าวเชษฐ์ไม่ใช่คุณบ่าวเพชร <laughs> คุณบ่าวเชษฐ์ทักทายคุณบ่าวเชษฐ์นะคะ คุณป้าจุ๊บก็ทักทายสวัสดีทุกคนค่ะ พี่พัดก็น้องสุ คุณสุภลักษณ์ให้หัวใจกอดๆมาป้าจุ๊บก็ทักทายคุณพัด คุณป้าจุ๊บก็ทักทายน้องสุภลักษณ์ให้หัวใจกอดๆมา พี่พัดก็ทักทายป้าจุ๊บดีจ้าให้หัวใจกับ love love มา คุณสุภลักษณ์ก็ทักทายป้าจุ๊บสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสติ๊กเกอร์หัวใจกอดๆค่ะ ประนอมก็อยู่ในร่มนะ แต่ทำไม มันดูคอมเมนต์ไม่ค่อยชัดเลย เดี๋ยวลองเพิ่มแสงสิแต่ก็เปิดไว้เยอะแล้วนะเนี่ย <laughs> พี่พัดก็ทักทาย บ่าวเชษยกมือสวัสดีให้กาแฟหนึ่งถ้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆ